รายการคุยยกบ้านกลับมาแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนไปชมสาระดีๆจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันก่อนนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เสนอช่วง รอยยิ้มแห่งความหวัง
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเป็นหน่วยงานหนึ่งในองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ ทำหน้าที่ในการสงเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ ให้แก่ทหารผ่านศึกผู้ทำหน้าที่ปกป้องรักษาประเทศชาติ โรงพยาบาลแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งนอกจากจะให้บริการแก่ทหารผ่านศึกแล้ว ยังให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปด้านการรักษาพยาบาลอีกด้วยค่ะ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเป็นหน่วยขึ้นตรง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยทหารผ่านศึกและครอบครัว ผู้ที่ได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตน แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอด โรงพยาบาลทหารผ่านศึกของเราปัจจุบันนั้นมีผู้มารับบริการไม่เฉพาะทหารผ่านศึกและครอบครัวครับ มีประชาชนทั่วไปมารับบริการด้วย โรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ให้ความกรุณาสนับสนุนงบประมาณ เพื่อในการปรับปรุงพัฒนาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกของเรา ให้มีสิ่งอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อที่จะให้บริการประชาชนทั่วไปตลอดจนทหารศึกและครอบครัวที่มารับบริการนั้น ได้รับคุณภาพมาตรฐาน และมีศักยภาพสูงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอาคารสถานที่นั้น เราได้การปรับปรุงอาคารต่างๆนั้นเกือบจะทุกแผนกทุกฝ่ายที่ได้ดำเนินการไปแล้ว สิ่งอุปกรณ์เครื่องมือทางแพทย์ต่างๆนั้นประมาณเกือบ สองถึงสามร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นสิ่งอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยจะอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ก็ด้วยความกรุณาจากสำนักงานสลากกินแบ่งที่ผมได้เรียนมาแล้วครับ
ผมในนามคนป่วยและ ผู้ที่มารับการรักษาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างมากครับ ที่ให้การสนับสนุนทางโรงพยาบาลเราครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืนกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ และโรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่ทำหน้าที่มอบความรักความปรารถนาดี ให้แก่ทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน ให้พวกเขาได้มีรอยยิ้มแห่งความหวังในการดำเนินชีวิตต่อไป วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
สนับสนุนโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว แคลอรี่ต่ำ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน
อ่ะแล้วตอนนี้เรามาเจอต้นฉบับความสวยของพี่ป๊อปแล้วนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
อ๋อนะคะแหมเขาบอกว่าคุณแม่จะชอบมาก เวลามีคนมาเล่นโยคะมาอะไรทำให้คลึกครื้นชอบไหมคะเวลามีคนมาบ้าน
ก็เจ้านะ
อื
อื
ม
ม
คอยคอยแอบดูไหมคะเวลาเขาเล่นโยคะกัน
โอไปนั่งดูเลย
อ่าเห็นพี่ป๊อปเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เนี่ยจะคอยแบบ จับผิดนักเรียนว่านักเรียนไม่ยอมทำตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใหม่ๆ
อืมนักเรียน
เออ
ใหม่
ใหม่ๆมาอืม
แต่ก็เจ้าจำชื่อ
เออ
ก็ได้ ว่าชื่ออะไรบ้าง
อ
อืม
ๆรู้จักืชื่อทุกคนเลย
ม จำได้หมด
อ่า
ทำได้หมด
อืม
พี่ป๊อปตอนที่จะบอกว่านี่คือต้นฉบับความสวยจริงๆคุณแม่ผิวดีมาก
อืมค่ะ จะเจ็ดสิบแล้วนะธันวา
อืม
อ๋อ
โอ
นี้ตอนนี้หกสิบ้เก้าอยู่
คุณแม่เป็นสาวอยุธยาใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
เออ
อ่าสาวพย
ค่ะ
สาวอ
า
อยุธยา
ยุธยาแต่ว่าไปอยู่อเมริกา
แล้วแล้วตอนนี้อยากทราบว่าน้องชายใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งน้องชายตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ทำอะไรอยู่ครับ
อือฮึ ก็ก็ก็อยู่ที่ลาดพร้าวแล้วเขาก็มาเยี่ยมบ้าง
อืม
ครับ
นะคะเขาก็เขาก็ทำเรื่องเอ่อเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ครับ
เซิร์ฟเวอร์
อื
ครับ
นะคะ
ม
พวกแบบว่าตอนนี้เขาก็ใช้ชุมสาย .com เลย
อ่
อื
c h u
ม
า
m s a i com ก็คือถ้าเข้าใครอยากจะเข้าไปดูเขาเป็นเกี่ยวเรื่องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วมากเขาเป็นคนชอบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ต้องคุยกับเขาเลยวันนี้
เออ
นั่นแหละ
เออ
อืม
นะคะ
ค่ะแต่วันนี้เนี่ยพี่ป๊อปก็คือเป็นลูกสาวที่น่ารักมากเพราะว่าดูแลคุณแม่นะคะตอนนี้คุณแม่สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อืม
ก็ เดินมาก็ได้
อื
แล้วน้องป๊อบมันเนี่ยเขาก็ช่วยซื้อนู่นซื้อนี่มา
ม เออน่า
อืม
ให้
รักดูแล
แต่อยากจะถามอ่ะพี่ป๊อปกับคุณแม่นิดนึงนะฮะสมมติแบบคุณผู้ชมที่เจอปัญหาแบบนี้
นะ อืม
อาการที่คุณแม่เป็นครับเริ่มแรกมันจะมันจะทำให้เรารู้ได้ยังไงว่าคุณแม่แบบกำลังจะไม่สบายครับ
เออ คุณแม่เป็นอะไรอะพี่ป๊อปคะ
แรกๆนะตอนใกล้ๆอ่าก็น่าจะสักหกสิบหกสิบสองหกสิบสามเนาะแม่เขาจะแบบเวียนหัว
อืม
เรื่องการเรื่องเวียนหัวก่อนแล้วก็คือว่าตอนเดินไปเนี่ยจะล้ม
อ๋อ
ครับ
เซล้ม
อืม
วิจัยที่อเมริกาหมอบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
อ๋อ นี่นี่คือเป็นตั้งแต่ที่อเมริกาเลยใช่ไหมคะอ่าฮะ
โอ้โหไปที่อเมริกาแล้วค่ะก่อนจะใกล้ๆเกษียณละแล้วก็บอกว่าก็ต้องไป physical therapy
อืมอืม
ไปทำ physical therapy เสร็จก็คือว่าไปที่โรงงานก็คือว่าล้มเซแล้วก็ล้ม
อืม
คนที่ทำงานก็บอกว่าทำไมไปกินเหล้าอะไรมาเพราะแม่
อ่า เออ
เออ
ไม่เคยกินไม่เคยดื่ม
ครับ
ใช่ไหมคะก็วิจัยผิดไปทำเอ็ม
อืม
อาร์ ไอ ที่นู่นเขาก็บอกว่าเนี่ยก็คือแบบเป็น vertigo
เออก็คือโรคบ้านหมุน
แค่นั้นเอง
อืม
เออ
ก็จบ ก็วิจัยมาว่าแม่เนี่ยทางวิจัย เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จบอกว่าสมองน้อยเขาเรียกว่า spinal bellum
อืม
spinal bellum อ่ะที่มันเกี่ยวเรื่องกล้ามเนื้อ
เออ
ครับ
มันหดลง
เออ
อืม
มันค่อยๆหดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดเนี่ยคือก็จะเป็นอาการแบบนี้ที่แบบขาสั่น
อืม
มือสั่นของเขาเนี่ยคือเขาควบคุมไม่ได้
ครับ
อืม
เมื่อก่อนลายเส้นลายมือของแม่จะเป็นคน สวยมากอะ
สวยมาก
นะคะก็จะเป็นคนเนียบละเอียดแล้วก็วางอะไรทุกอย่างก็ต้องเป๊ะครั้งแรกๆก็ไปอยู่ด้วยกันแม่ก็ซึมเศร้านะ
อืม
สำหรับคนที่แบบ control
นะคนที่เขา active ตลอดเวลา
ใช่ใช่
มากๆทุกอย่างคือวันนึงคือว่า control อะไรไม่ได้
ครับ
เออ
แปรงฟันก็ยาก เข้าห้องน้ำก็ยากนะคะแล้วก็คือว่าแบบต้องมีคนอาบน้ำมีคนป้อนข้าวให้มันก็คือต้องปล่อยวางเยอะ
ค่ะ
อืม
พี่ป๊อปดูแลคุณแม่ไงคะสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้วิธีการดูแล
อะนะคะ ดูอาการยังไงดี
เจนาวบอกว่าให้กำลังใจท่านมาก
โอ้ให้กำลังใจ
อืมกำลัง
หอมแก้มทุก
ใช่ไหมคุณแม่
ใจ
วัน happy แบบว่า good morning ทุกเช้าแล้วหอมแก้มทุกคืน
เออ
อืม
นะคะกินข้าวด้วยกัน
เออ คุณแม่ภูมิใจในตัวพี่ป๊อปมากขนาดไหนคะ
ก็ ภูมิใจว่าเขาเก่งขึ้น
อืม
ครับ
<laughs>
วันนี้อยู่กันหลายคนที่พี่ป๊อปแบบว่า
เออ
<tsk> มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม
อืม
แบบเผื่อคนอื่นดูอยู่ว่าเขาก็จะมีกำลังใจในการทำแบบพี่ป๊อปบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกมีบุญเพราะว่าถ้าแบบมองเป็นทางทางลบมาจิตของเรามันไปเรื่อยๆทางลบได้หมด
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องดูแลทำไมแม่ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมทำไมมันก็ negative negative
ครับ
แต่การที่กลับมาที่
อืม
positive เรื่องการที่ถ้าเราไม่มีตรงนี้แบบเฮ้ยจริงๆแล้วฉันโชคดีนะ
อืม
ได้ทำอะไรให้เขานะคะเราได้สร้างบุญกุศล
คือบางคนมองว่านี่คือภาระแต่พี่ป๊อปมองว่านี่คือวิกฤตที่เป็นโอกาสให้ได้ดูแลคุณแม่ได้ตอบแทน
เป็นการสร้างบุญ
ใช
ได้สร้างบุญ่ที่บางคนอาจจะไม่มีโอกาสแต่พี่ป๊อปได้มีโอกาส
นี่ไงก็อยากให้
ใช่เรามีโอกาส
เนาะ
คุณผู้ชมนะฮะหรือว่าใครที่แบบเจอปัญหาแบบนี้อยู่
ได้ทำ
หรือกำลังจะเจออะไรเงี้ย
อืม
อย่าเพิ่งวิตกกับมัน คืออย่างพี่ป๊อปบอกเลยคิดบวก
ค่ะ
และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่
มองเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดเราคิดลบ มันก็บั่นทอน พอเราคิดบวกปุ๊บทุกอย่าง
เออ
ทุกอย่างก็คือใช้ชีวิตปกติเลย
เออ
ก็จะมีทางออกของมัน
นะ
ใช่แล้ว
เออ
สองเทปที่เราคุยกันมานะก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นคุณป๊อปอารียาในภาพของนางสาวไทยบ้างเห็นภาพของครูสอนโยคะหรืออะไรบ้างแต่พอเราติดตามสองอาทิตย์นี้หลายอย่างเราเราเปลี่ยนเลยนะเรามองพี่ป๊อปเป็นเป็นพี่ป๊อปจริงๆอ่ะ
คุณ ครับ ครับ อืม
เออแล้วก็เป็นเป็นพี่ป๊อปที่ ที่น่ารักอ่ะนะ
เออ
อืมขอบคุณนะ
วันนี้ได้มาเห็นอยู่กับคุณแม่แบบนี้แล้วเรายิ่งประทับใจมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะอยากให้พี่ป๊อปฝากผลงานสักนิดนึงวันนี้คนที่ชื่นชอบพี่ป๊อปติดตามพี่ป๊อปได้ยังไงบ้างคะ
ถ้า ไอ จี ก็คือเข้าไปเลยแบบว่า ไอ จี pop underscore areeya นะคะ P O P underscore แล้วก็
อืม
A R E E Y A นั่นก็คือแล้วก็ยังรูปภาพส่งไปอาหารทำให้แม่มีอะไรบ้างวันนี้
อืม อ๋อ
อ่าคนที่สนใจเรื่องสุขภาพ
นะคะติดตามทางนั้นเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ นี่เลยแล้ววันนี้นะมาบ้านพี่ป๊อปนะพี่ป๊อปก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับแฟนรายการด้วยน
โอเค
ครับ
ะ
ค่ะก็เป็นเป็นสองเล่มเล็กๆนะคะที่เราทำมาล่าแบบไม่ได้ล่าสุดหรอกแต่ก็สักพักหนึ่งแล้วอันนึงก็เป็นไดอารี่ตอนเราอายุยี่สิบแปด
ค่ะ อืม
นั่นลูกตาเรานะชื่อ
อ๋อ
ลูกออสนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เราได้สะสมมารูปภาพที่เราถ่ายมาเองนะคะชีวิตประจำวันของเรานะคะอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องเด็กโตหนังอันแรกที่เป็นสารคดี
อืมอืมอืม โอ้ อืม ที่พี่ป๊อปทำ
นะคะ
อืม
เอง
ใช่ค่ะทำกับพี่นกนิสานะคะแล้วก็ก็มีการที่เราเราพูดแล้วก็มีการอัดเทปว่าทำไมมาทำหนัง
อืม
ครับ
ทำไมมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือว่าทำยังไงในเงินแค่แบบ
อ่าฮะ
สองแสน บาท
ค่ะ
ทำหนังที่แบบว่าไปไปยี่สิบประเทศได้แล้ว
อ่า
อืม
ตอนนั้นคือโคตรอินดี้เลยอะนะคะ
เออเดี๋ยวเราขอลายเซ็นพี่ป๊อปไว้ด้วย
ครับ
ได้เลย
ครับ
ในหนังสือสำหรับคุณผู้ชมแฟนๆรายการนะคะก็เข้าไปที่แฟนเพจนะคะของรายการคุยยกบ้านก็ลุ้นรับของที่ระลึกนั่นที่เป็น
ค่ะ
limited edition เลยเพราะว่าไม่มีแล้วนาน
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
มากแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
แล้ว
นะส่วนวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านพี่ป๊อปนะเราก็มีของที่ระลึกค่ะจาก บี บี Clinic มอบให้พี่ป๊อปด้วย
ขอบคุณค่
นี
นะคะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอ่บคุณค่ะนะคะ
ครับ
รวมทั้งต้องขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว เดอะช็อป ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย
นะต้องขอบคุณนะคะพี่ป๊อปอารียาอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่
ะ
ขอบคุณคุณแม่คร
ด้วยนะคะนะ
ขอบคุณนะคั
บ
เปิดบ้านให้กับเรานะคะรวมทั้งพิธีกรรับเชิญของเราน้องเจมส์ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณพี่ทิพย์ครับ
ด้วยค่ะ นะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการคุยยกบ้านค่ะทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเปิดช่องห้ารอไว้เลยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ
คุยยกบ้า
คุยยกบ้า นสวัสดีค่ะโอ้คุณแม่น่ารักมากเลยนี่
น ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสด
สวัสีดีครับ
ค่ะ
นายโอมค็อกเทลใช่ไหมที่ว่าแล้วเชียว
ครับนามสกุลนั้นแหละครับผม
ไม่ใช่อะนั่นมันชื่อวง
ดังอยู่ทั่วประเทศเลย ทำไมถึงเป็นค็อกเทลอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะ
ค็อกเทลมันคือมันคือเด็กในโรงเรียนหลายคนหลายสายหลายห้องไงครับ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเพื่อนสายเดียวกัน
อื
เรามาเจอแล้วเล่นดนตรีคล้ายๆกัน
ม
ตอนแรกๆเขาค่อนข้างที่จะทำตามใจตัวเองมากวัยรุ่นครับคุณแม่เอาจดหมายมหาวิทยาลัยมาให้แล้วก็เปิดดูก็ตกใจลูกจะรีไทร์แล้ว